ทำความสะอาดต้นไม้ค่ะ ต้นสน ทำความสะอาดต้นสนนะคะเพราะว่าหิมะมันจับ เดี๋ยวถ้ามันหนักเกินไปมันจะทำให้กิ่งต้นสนหัก เพราะว่าไอเนี้ยเราปลูกที่สวนเราเนาะ ก็เลยต้อง มาแบบช่วยมันนะคะ ถ้าหิมะมันเกาะเกาะหนามากขึ้นมากขึ้น มันก็จะสามารถหักได้เนาะ หน้าหนาวของโรมาเนียค่ะ ก็จะเป็นอาการประมาณนี้นะคะ Checking นะ Use hand นะ check the tree นะ เดี๋ยวจะให้แกสั่นให้ดูนะคะ นะคะหิมะ นูค่ะ <laughs> ประมาณนี้ค่ะ หนาวมากเลยค่ะ How many degree ฮะ
Now?